นี่คือกระเป๋าวิเศษกับสิ่งประดิษฐ์สุดอัศจรรย์
นี่คือกำหมุน เล่นให้ดูเฮ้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 ไหม
ยังไม่หมด ยังมีอีกค่ะ
นี่คือกังหันลมดอกปิ่น วิธีเล่น เอ้ยเจ้าไก่เฮ้ยหลวงขอบกินอิ่มๆเนอะ อุ้ยอย่าป้อนแล้วนะเดี๋ยวเหนียงจะแป๊ดละเนี่ย
และของเล่นชื่อน่ารักน่ารัก ประดิษฐ์โดยพ่ออุ๊ย แม่อุ๊ย บ้านป่าแดด เป็นของเล่นที่มีความพิเศษเฉพาะตัว เพราะใช้วัสดุพื้นบ้านหาง่าย และใช้ภูมิปัญญา ไม่ว่าจะเป็นการแกะ สัก สาน ทอ ให้กลายเป็นของเล่นน่ารักที่สอดแทรกจินตนาการ และกลไกการเล่นแสนสนุกเอาไว้ด้วย
เขาอยากให้ลูกหลานเขาว่าต้องไปมัวไปสูงไปเล่นอื่นๆเนี่ยเขามีของเล่นให้เล่นก็เอานี่เล่นไก่เขามีแถมยังเอาเฮือของเล่นแถมมันก็จะต่อเนื่องยืดเวลาของเขาอะ สมมุติว่าเขาเล่นก็อ่านนี่สักชั่วโมงเนี่ยไก่ละสวะละเออเนี่ยยังบ่ลองเล่นเนี่ย ก็จะมี เตาวิ่งเนาะ กระต่ายวิ่งแล้วมีกำมูล มีจานบินหรือว่าคัตเตอร์ไม้ไผ่เนี่ยเขาก็พักผ่อนแล้วก็เล่นกันเป็นกลุ่ม ก็มีประโยชน์กับเขาอยู่
ของเล่นพื้นบ้านเหล่านี้รวบรวมไว้ที่พิพิธภัณฑ์เล่นได้ บ้านป่าแดด อำเภอแม่สรวยจังหวัดเชียงรายค่ะ ที่นี่เปิดพื้นที่ให้กับครอบครัว และเด็กๆเข้ามาทำกิจกรรมสร้างสรรค์ผ่านการเล่นตามจินตนาการ โดยมีโซนต่างๆ เช่น สนามเด็กเล่นกลางแจ้ง โซนนิทาน โซนเล่นอิสระ โดยมีของเล่นต่างๆ เหล่านี้เป็นเครื่องมือในการพัฒนาการต่างๆ ให้กับเด็กๆ ค่ะ
ใช้คำว่าพิพิธภัณฑ์เล่นได้เองเนี่ยเราก็กังวลเหมือนกันว่าผู้คนจะรู้สึกว่าเอ๊ะเข้ามาแล้วก็เดินดูแล้วจากไปหรือเปล่า แต่เราอยากจะทำให้พื้นที่นี้มันเป็นเหมือน learning space ที่ทุกคนสามารถเล่นได้ เรียนรู้ได้หยิบจับได้ แล้วก็เรายืนยันว่าถ้าของเล่นไม้ที่มันพังเนี่ยเรามีนักซ่อม อันนี้เราจึงเป็นคอนเซ็ปต์ว่าเราชื่อพิพิธภัณฑ์เล่นได้ อยากให้มาเราเล่นจริง ๆ ค่ะ
และในช่วงปิดเทอม ที่นี่จะมีกิจกรรมพิเศษสำหรับเด็กๆ มีชื่อว่า ก่อการเล่นค่ะ อย่างกิจกรรมวันนี้ชวนเด็กๆ 8-10 ปี มาเรียนรู้และทำของเล่น 2 ชนิด คือจักจั่นเสียงใสจากวัสดุพื้นบ้านหาง่าย ตกแต่งของเล่นให้เป็นรูปร่างคล้ายแมลงจักจั่นและใส่กลไกสร้างเสียงด้วยวัสดุง่ายๆ อย่างเชือกเข้าไป โดยใช้แรงเหวี่ยงเป็นวงกลม เพื่อให้เกิดเสียงจักจั่น ฟังแล้วคล้ายกับเสียงจักจั่นไหมคะ และของเล่นอีกชิ้นที่น่าสนุกไม่แพ้กัน คือ มือคีบจอมหนีบ เป็นการต่อแผ่นไม้ให้คล้ายมือคีบ และใช้แรงดันจากสลิงฉีดยา เป็นนกลไกทำให้มือสามารถคีบสิ่งของต่างๆได้ค่ะ ดูสิคะ ทั้งสนุกและได้ความรู้ที่ไม่ใช่แค่ภูมิปัญญา แต่ยังสอดแทรกวิชาวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ วิศวกรรมศาสตร์ และเทคโนโลยีเข้าไปด้วย ที่สำคัญเด็กๆได้ทำของเล่นเอง ก็จะได้ความภาคภูมิใจ กลับบ้านไปอีกด้วยค่ะ
สนุกดีค่ะ มีของเล่นเยอะว่ามีของเล่นขายด้วยค่ะ มันแหวกแนวดีครับ มันดีอยู่ครับ สนุกครับ สนุกมากครับ
เราเชื่อเรื่องการเรียนรู้ค่ะ แล้วเราก็เชื่อเรื่องการพัฒนาศักยภาพมนุษย์เนาะ มนุษย์ทุกคนเนี่ยอยากเติบโตค่ะ แล้วก็ถ้าเขาจะเติบโตมันก็ต้องผ่านการเรียนรู้ เรียนรู้ผ่านการเล่นก็เป็นกระบวนการเรียนรู้อย่างหนึ่งที่สำคัญมากๆสำหรับเด็กเนาะ เด็กๆทุกคนเนี่ยเกิดมาอาชีพของเขาคือการเล่นค่ะ แล้วยิ่งเล่นเนี่ยก็ยิ่งค้นพบ
พิพิธภัณฑ์แห่งนี้เปิดให้ทุกคนสามารถเข้ามาเล่นและเยี่ยมชมได้ฟรี นอกจากมีโรงเล่น ยังมีโรงขายของเล่น ฝีมือพ่ออุ๊ย แม่อุ๊ย ให้ซื้อกลับไปเป็นของฝากด้วย ใครสนใจสามารถสอบถามรายละเอียดได้ที่ Facebook โรงเล่นพิพิธภัณฑ์เล่นได้โทร 089 999 8537